อ่ะผู้ชายขึ้นมาเลยลูกเร็วขึ้นมา
ไปทำอะไรมาหน้าเหลืองเลยวะ
ผู้ชายขึ้นมา
เหรอกินมาม่าเยอะหรือกินเส้นมาม่าเยอะเหรอ
อ่ะ
เยอะ
เซตตลกที่ขึ้นมาแห่อยู่ไหนเซตตลกที่ขึ้นมาแห่ เซตตลกเซตแก้มเซตอะไรน่ะขึ้นมาด้วยเลย
ตอนนี้น้องเตากำลังล่องกล่องครับจักโลร้อยเลย
ไปรอข้างๆสิ
ฮะ
มาทำไม
120ครับผม
ฮะ
กำลังล่องกล่องครับ
อ่ะไหนข้างบนอ่ะลงมาอ่ะข้างบน มีน้ำหนึ่งฟังกู อ่ะข้างบนลงมา อ่ะเดินลงมา blocking อ่ะเดินลงมา แล้วอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ได้เหรอ เจ๊หวานลงมา อ่ะนั้นตัดขึ้นไปอ่ะนั้นตัดให้อยู่กลาง
แสดง
เอาเบียร์ขยับขึ้นอีกมึงก็ตกอยู่แล้วขยับถอยหลังแหมเบียร์ มันออกอีกออก ออก ออกออกไป อ่ะมาเข้ามา เข้ามา
บ่เกี่ยวกับเฮาบ่เกี่ยวกับเฮา
ไปสวนไปสวนไปดูให้เร็ว อ่ะแล้วเจ๊นั่นยืนทำอะไรอ่ะนั่นน่ะเจ๊นั่นน่ะทำอะไร เจ๊ทำอะไร นั่นน่ะ นู่นน่ะไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างบนน่ะ
ก็
เนี่ยเนี่ย
ข้อเบียดเนี่ยวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถูกเนี่ย
ข้อเบียดเขาอีกนะ
ไม่ได้เต้นเหรอ
ข้อเบียดเขาอีกนะ
ขึ้นไปแต่แรกให้หมด
ขันข้อเบียดอีกนะ
บอเบอร์ว่ากูว่าเป็นอย่าง
เอายืมมันแล้วมั้งเด้อ
แสดงกระเรื่อง
สแน่กระเดืองครับ
กระเรื่องแสดง
ฟังไงฟังไง
อยู่ข้างหลังก็มีใคร วางขึ้นไปบล็อกให้มันมา
ยืมอะไรนะยืมหกเหลี่ยมนะครับยืมสุด
หนึ่ง
ไอ้เกอร์ยืมไหมนี่ไอ้ไม่ได้ยืมไหม
ใคร มันก็ต้องมาอยู่กลางตัดมาอยู่กลางสิ เดี๋ยวก่อนนะ ใครคู่อีหลง ใครคนสุดท้ายก็ต้องออกไปคู่อีหลง ออกไป ออกไป อยู่หลังนี้เลยอยู่หลังนี้ อ่ะอีหวานลงมา
ไม่กองลายๆไปใส่หมด
อ่ะหญิงลงมา
ไม่กองลายๆไปใส่หมด
เนี่ยหลังแสดงอ่ะ
สอง
เครื่องรถ
แสดงอยู่บล็อกไหนอยู่เป็นแถวอ่ะดูแถวให้หน่อยสิเนี่ยดูแถวให้หน่อยสิเนี่ย อ่ะ เป็นแถวเลยแถว อ่ะแถวอ่ะเดินลงมา
สติก็ยังลุยเนาะ
ไป
แล้วหัวใจสิลุยส่ำใด ก็ แต่ตีกลองก็ยังลุยเนาะ
อ่ะมองคู่กันซิว่าใช่ไหม
หัวใจสิลุยส่ำใดเนาะ
มองคู่ ไม่ใช่อ่ะมองคู่ใหม่ มองคู่ใหม่ป้าน้ำหนึ่งคู่ใคร
โอ้
ป้าน้ำหนึ่งคู่ใคร
บ่เข้าใจครับมันไม่อยู่ดีๆไปเฮ็ดห้างอีกแล้ว
เบิ่งแม่
ฮะคู่ใครก่อนคู่ใครป้าน้ำหนึ่ง
ได้เดี๋ยว
ไม่ตอนเมื่อกี้ที่ฉันจัด ตามนี้นะ
อันน้อยอยู่ไสวะ
เป็นบล็อกนี้นะ
อันน้อยเห็นบ่
น้อยคักบ่ครับ
แม่น
ถูกคู่นะ เดินง่ายมากเลยเดินลงมาแถวแถวนี้ก็ปัดลงไปหน้าแถวนี้เดินลงมาก็แถวในเนี่ยก็ปัดแล้วเดินไปนี่จริงๆ
อันนี้คือ อุปกรณ์ของน้องครับ อันนี้อุปกรณ์ของน้องอันนี้เป็นมิกน้อยครับ
บ่มีบ่
บ่ อันนี้เป็น
อ่ะโอเคไหนแถวนี้สิ
กล่องไฟฟ้าเขาจะเอิ้นกล่องไฟฟ้า
มาไหม นี่นะ ถูก
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึงครับอุปกรณ์
อ่ะ ป้าบอยกับป้าบอยไปอยู่กลาง
พัดลมครับ
ขึ้นไป โอเคอ่ะน้องเจนลองปัดมา
บ่เกี่ยวกับเฮา
เวลาเขาสวนป้าบอยไม่ต้องสวน โชว์ความหวานของเรา
ตอนนี้ร้อน
ตอนเดินออกมาเดินออกมาจากฝั่งนี้ใช่ไหมเดินมาปุ๊บ ขี่มาตรงนี้เลยเนาะ แล้วร้องเดี๋ยวให้เขาอยู่ระหว่างกลาง หันไปมอง
จังได๋จังสิเหลียวเห็นอยู่นี่
กลางไหม
โอ้ตาดีเลยเถอะ
น้องให้เราแหวกลงมาเองเนาะประมาณนี้เนาะ
ตาดีเลยเถอะ
แล้วก็เต้นเต้นเต้นแล้วไปไหนต่อ
1 2 3 4
อ่ะไปไหนต่อ
ว่ามันก็ตามสเต็ปอยู่แล้วแม่เต๋า
ไป
แล้วจับไม่ป้าผมอีตีก่อนแล้วบอกเลย
เอาดูเอา1 2 3 4ดู
เดี๋ยวเรายังบ่จับไม่
อันนี้ลงมาใช่ไหม งั้นไม่ต้องลงขึ้นไปที่เดิมไม่ต้องลงเลยไม่ต้องลงไม่ต้องลงนะ เต้นแบบนั้นเองเลย
น่าจะรอคนมาได้บอก
ใช่ไหม ตามนี้ล่ะ
บนเรียน
อ่ะไปเข้าไป มุกเข้า
ตอนนี้ฝนมากครับพี่น้อง
อ่ะต้องมุกไหม
เอาอุปกรณ์ของน้องครับ
อ่ะไหนลงมา ปึ๊บ ลงมา ไป อันนี้ไปไหนนี่ เป็นตัวเด่นว่างั้นเถอะ
ตามบอกข่อยเนี่ย
ตรงนี้ไปไงต่อ เขาลงใช่ไหมเขาลงเขาลงเขาลง เขาลง อยู่ฝั่งนี้เนาะขึ้นมาขึ้นมา เร็วๆแซม แล้วตอนที่ต้องไปเปิดตัวอยู่ไหนอ่ะ ถามว่าไป ปุ๊บแห่ค่ะแห่ แห่ไปไหน แห่แล้วแล้วไปไหนต่อ ไป ไปไหนไปไหน ไป
เออ โอเคโอเค โอเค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 
โอเคยัง
โอเคแล้วครับ
โอเค
มันไม่ได้ยินครับ
เพิ่มแล้วไปไหนต่อ
เอาจมด้วยจมด้วย
ก็แห่ขึ้นไปใช่ไหมอันนี้ไปไหนลูก
จมด้วยเอาจมจม
จบแล้วก็ออกข้างเนาะ
มันไม่ได้ยินไหมคร
จม
ออกข้างออกัข้างเนาะ
บ อ้าว
ไหนขึ้นไปจบขึ้นไปจบเดินไป
ขอเทศได้ไหม
เฮ้ยโอเฮด โอเฮด
ไอ้ตองครับ
เออไอ้มีหลักฐานกันแล้วกันเหรอวะ
ตองครับ
ผู้ชายเข้าใช่ไหม
จังซี่ล่ะ บ่น่าฮักคือจังเข้าวงการใหม่ๆซุมื้อนี้
ผู้ชายมา ผู้ชายมาเร็ว
มักปรับปรำผู้นั้นปรับปรำผู้นี้
เอาแคนมาด้วยนะ เอาแคนมาด้วยนะ
ตอนนี้ฝนมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย
อย่าให้สาบนะเดี๋ยว
แนวบ่อยากให้มาก็มาแล้วเด้อครับ ฝนมาแล้วครับ ฝาก เพราะว่าความมันตรงแล้วเด้
ไม่ตัวเฮียครับ ฮะ โอเค
ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วนะครับเด้อช่องตองรับเพื่อน OFFlCAL ครับ ตอนนี้
คีย์บอร์ดฮะ แต่บอร์ดอะ
พอกันคลิปหน้าครับ
สองครับ